รวมรถมือสอง JK ค่ะ วันนี้นำเสนอรถนิสสัน Almera นะคะ Almera ปี 2012 เกียร์ออโต้ค่ะ รถไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ ประหยัดมากๆนะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็น แอร์ออโต้ดิจิตอลนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีค่ะ ภาษีพรบปี 68 เล่มทะเบียนมีครบนะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยประหยัดราคา 95,000 บาทเท่านั้น เป็นราคาเงินสดค่ะ สนใจสามารถนัดดูรถด้วยตนเองได้ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ แต่อย่างไรก็อย่าลืมโทรนัดหมายล่วงหน้ากันก่อนค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของรถได้ไม่เดินทางเสียเที่ยวเสียเวลากันนะคะ แอดมินเองก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ